I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รัมซูเนสเปิดเผยว่าหงแดงลิเวอร์พูลเคยตกเป็นเป้าเทคโอเวอร์ของซิสมันซู รัมซูเนสนะครับรำลึกความหลังกับรายการ Sky Sports The Football Show ว่าเมื่อครั้งที่ตัวเขาไปเยือนดูไบเมื่อราว สิบสอง ปีก่อนตำนานลิเวอร์พูลรายนี้ได้พบกับอแมนดา สเตฟลีนักธุรกิจหญิงผู้เป็นมือขวาของซิสมันซูนะครับในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามาพูดคุยกับเขาว่าได้พยายามพามหาเศรษฐีชาวอาหรับรายนี้ไปซื้อหงแดงลิเวอร์พูลก่อนที่ดีลจะล่มลงไปเมื่อไม่ได้รับการตอบรับที่ดีนักจากจอร์จ กิลเล็กและทอมฮิกส์เจ้าของสโมสรของลิเวอร์พูลในเวลานั้นนะครับก็เลยไม่มีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแล้วในที่สุดก็ไปซื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้แทนนะครับ หงแดงแวะสาขาสองจ้องดูดโซโบสไลซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลนะครับดูเหมือนจะติดใจผู้เล่นจากเรดบูลซัลซ์บวร์กเอามามากจนคิดว่าเป็นสาขาสองแห่งใหม่นะครับแทนที่เซาท์แฮมป์ตันหรือโรม่าไปแล้วซึ่งเป้าหมายล่าสุดก็คือโดมินิกโซโบสไลเด็กหนุ่มตัวรุกวัย สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง รายงานนี้จากตุตโตสปอร์ตสื่อในอิตาลีรายงานมาว่ามิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีนรายนี้นอกจากหงแดงลิเวอร์พูลสนใจแล้วทางยูเวนตุสอาร์เซนอลโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หรืออาร์บาเลซิกก็อยากได้เช่นเดียวกัน ซึ่งหากดีกรีผู้เล่นชุดใหญ่ที่ติดทีมชาติฮังการีแปดนัดตกลงย้ายมาเล่นที่แอนฟิลด์ก็จะเป็นแข้งคนที่สองในรอบปีซึ่งย้ายมาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กต่อจากทาคุมิมินามิโนะตัวรุกทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งซบตักลิเวอร์พูลเมื่อตลาดในเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบ หรือหากรวมซาดิโอมาเน่กับนาบีกาตาที่แม้ไม่ได้ซื้อโดยตรงที่เรดบูลซัลซ์บวร์กแต่ก็ผ่านการขัดเกลามาจากเรดบูลซัลซ์บวร์กมาก่อนแล้วนะครับก็จะทำให้มีศิษย์เก่าจากสถาบันกระทิงแดงแปลงร่างมาสู่หงแดงมากถึงสี่คนสัญญาของโซโบสไลนะครับมีถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสอง โดยราคาประเมินจากทรานเฟอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะฮะ เชื่อพี่บาละแนะรุ่นน้องเนื้อหอมอย่าเพิ่งย้ายซบลิเวอร์พูลใจเย็นไอ้น้อง ไกเซอร์น้อยนะครับมิเชลบาลักแนะนำรุ่นน้องเนื้อหอมให้ตัดสินใจเมินหงแดงลิเวอร์พูลหรือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าเพราะเสี่ยงชีวิตหยุดชะงักได้นะครับ ไคไฮสวัตนะครับกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเยอรมนีในวัย ยี่สิบ ปีของในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นควรจะอยู่ค้าแข้งกับทีมต้นสังกัดปัจจุบันต่อไปตามความคิดเห็นของมิเชลบาลักตำนานแข้งรุ่นพี่ทั้งในระดับนามทีมชาติเยอรมันและสโมสรเดียวกัน เพราะสโมสรพร้อมให้การสนับสนุนทุกเรื่องอยู่แล้ว จึงไม่ควรรีบตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลหรือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีข่าวว่าอยากได้ตัวไปร่วมทีมเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะต้องแบกรับความกดดันมากจนเกินไป จนทำให้การพัฒนาฝีเท้าหยุดชะงักลงก่อนวัยอันควร ผู้เล่นพรสวรรค์สูงแบบเขาเป็นที่ต้องการของทีมทั่วยุโรปอยู่แล้ว ผมคิดว่าเขาโชคดีที่ได้อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพราะที่นี่พร้อมสนับสนุนเขาทุกที่และทุกอย่าง เพื่อให้ได้มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าแบบต่อเนื่อง แน่นอนอยู่แล้วว่าผู้เล่นอย่างไฮวัส ควรได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเลเวอร์คูเซ่นก็พร้อมที่จะคว้าโควต้าไปเล่นให้ได้อยู่แล้วด้วยนะครับ ทั้งนี้บาลักเคยมีประสบการณ์การค้าแข่งบนเกาะอังกฤษกับทีมสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาก่อน ส่วนไฮเวสนะครับเป็นนักเตะเนื้อหอมที่รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่หลายสโมสร โดยฤดูกาลนี้ก็ยิงไปแล้ว หก ประตูในช่วงก่อนที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจะหยุดพักเบรกหนีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะฮะ ก็เตือนรุ่นน้องนะจ๊ะ น่าสนใจขึ้นมาทันทีแทนที่อดัมลาลาน่าได้แฟนลิเวอร์พูลเชียร์คว้าแข้งน้ำหอมไม่แพงเลย กองเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับบนโลกออนไลน์ยุให้ทีมโปรดของพวกเขาคว้าแข้งในแดนน้ำหอมในราคาไม่แพงเลย และน่าจะทดแทนการจากไปของอดัมลาลาน่าได้เป็นอย่างดี วูเซม เอ อู อาร์ นะครับกองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงกลายเป็นที่หมายปองของแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์ตามกระแสใน แอล เอฟ ซี Transfer Room ซึ่งเป็นบัญชี Twitter ที่นำเสนอเรื่องราวของทีมแชมป์ยุโรปหกสมัย ซึ่งได้แชร์ข่าวที่ว่าต้นสังกัดของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมที่จะตัดสินใจขายในช่วงจบฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์ ปรากฏว่ามีเหล่าเดอะค็อปในโลกโซเชียลมีเดียได้รวมตัวกันแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่เชียร์ให้คว้าตัว เอ อู อาร์ มาได้เลย เพราะมองว่าราคาไม่แพงมาก และน่าจะสามารถเข้ามาช่วยยืนคุมแดนกลางเพื่อทดแทนการจากไปของอดัมลาลาน่า มิดฟิลด์ชาวอังกฤษที่พร้อมโบกมือลาจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงจบฤดูกาลนี้อยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ชองมิเชลโอลัสประธานสโมสร โอ แอล ก็เปรยออกมาแล้วนะครับว่าพร้อมพิจารณาขายนักเตะที่มีอยู่ ซึ่งรวมถึง เอ อู อาร์ ด้วยเช่นเดียวกัน ถึงแม้จะเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมเลยก็ตาม หากได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อสมเหตุสมผล เพื่อที่จะนำเงินมาจ่ายค่าตัวหรือว่าจุนเจือในฐานะของทีมที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้สโมสรหดหายไปพอสมควรนะฮะ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ช่วงนี้ถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยนะฮะ บี บี ซี เปิดทีมยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลตัวดังหลุดเพียบ สิบเอ็ด แข้งหงส์สุดเจ๋งของ บี บี ซี เปิดโผทีมยอดเยี่ยมลิเวอร์พูลจากสื่อดังขณะที่แฟนบอลหลายรายงงนะฮะ แข้งเจ๋งไม่ติดได้ยังไง บี บี ซี สื่อชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยโผทีมยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในยุคพรีเมียร์ลีก โดยมีดาวดังหลายรายไม่มีชื่อทั้งชาบี้อลองโซ ซามิฮูเปีย และเฟอร์นันโดตอเรสเป็นต้น เราไปดูรายชื่อทีมยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลที่จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งเป็นของสื่อ บี บี ซี นะฮะ ผู้รักษาประตู อลิชงเบเกอร์ กองหลัง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โน เจมี่ กาลเกอร์ เวอร์จิล ฟันไดส์ แอนดี้ โรเบอร์สัน กองกลาง สตีเวน เจอราร์ด ฮาเวียร์ มาเชโรโน จอห์น บาร์น กองหน้า โมเมด ซาร่า ล็อบบี้ ฟาวเลอร์ และหลุยส์ ซูเรส หลังจากมีการเปิดโผทีมยอดเยี่ยมของหงส์แดงออกมาก็ได้มีแฟนบอลบางรายแสดงความคิดเห็น และก็ไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจนนะครับ โดยผู้ใช้บัญชี Twitter ที่ชื่อว่า จอห์นเซ่น สิบสี่ บอกว่า อลอนโซควรจะติดทีมมากกว่ามาสเคโรโน ส่วนทางด้าน ซิปโปนะครับ เก้า ในบัญชี Twitter นะฮะ ก็แสดงความคิดเห็นว่าเจมี่ กาลเกอร์ติดอยู่ในทีมเหรอ ผมคิดว่าซามี่ฮูเปียน่าจะได้ยืนคู่กับเวอร์จิล ฟันไดมากกว่านะ ลิเวอร์พูลแมนยูมีลุ้นคว้าแข้งแชมป์โลกค่าตัวถูกเกินคาด หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับและปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีลุ้นคว้าแข้งดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกด้วยค่าตัวที่ถูกเกินคาด มาก้าสื่อชื่อดังของสเปนตีข่าวเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกลาลิกาสเปนพร้อมปล่อยตัวอุสมานเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ออกจากทีมแคมป์นูด้วยค่าตัวเพียงแค่ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ทั้งนี้นะครับเดมเบเล่เพิ่งลงเล่นไปเพียงแค่ เก้า นัดในฤดูกาลนี้เนื่องจากมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหลังนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องระบบระเบียบวินัยอีกด้วยทำให้บาร์ซ่าพร้อมพิจารณาปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยแม้จะเหลือสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ตาม โดยมีข่าวได้รับความสนใจจากทีมลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และตามรายงานจากมาก้าระบุว่าบาร์ซ่าได้ตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเท่านั้นสำหรับเดมเบเล่ในวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวรวมกันสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรประมาณ ห้าพัน ล้านบาทลงเล่นกับบาร์เซโลนาไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ นัดซัดไป สิบเก้า ประตูรวมทุกรายการ ก็มีโอกาสแล้วนะครับไม่รู้ว่าหงส์แดงจะเอาหรือเปล่านะจ๊ะ หงส์แดงยังเข้าป้ายชิวแชมป์ลีกแม้จะตัดสินโดยคะแนนเฉลี่ย ทอมเวอร์วิลนะครับผู้สื่อข่าว The Atlantic เปิดเผยตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกหากใช้การคำนวณหาแต้มเฉลี่ยหลังจากที่มีรายงานว่าลีกสูงสุดในแดนผู้ดียังคงไม่ตัดประเด็นตัดจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แต่อย่างใด โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะยังคงเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ดีขณะที่อันดับของเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะถูกเลื่อนตกลงไปยังโซนท้ายตารางแทนนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ได้แชมป์นะฮะจะตัดสินยังไงก็แล้วแต่นอกจากจะไม่โมฆะเท่านั้นนะฮะเราก็จะได้แชมป์มาครอบครองนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันนี้เป็นวันพระอย่าลืมทำบุญกันด้วยนะครับสำหรับแฟนๆ
Lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.